มา แคมปัส น่าจะไม่รู้นะ หาได้ก็หาได้แค่นี้ อันนี้เป็นเศษนะครับ เป็น นี่นะฮะ สิบเจ็ดเดือนสิบ ยังมีอยู่นะ <laughs> ได้มาเจ็ดห่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ทองกี่ใบ อ่ะ ลุยเลย มันหันหลังด้วย มันหันหลังหมดเลยเดี๋ยวนี้ <coughs> แกะเลย <coughs> แกะสด โอ้โห นี่ อันนี้น่าจะทองนะ น่าจะทองกับพิงโกหรือเปล่า โอ้ ขาด เซ็งอย่างเงี้ยมันชอบแกะแล้วมันขาดเนี่ย ขาดก็ขาดไปแล้ว ขี้เกียจแล้ว ที่จะปานีตทำไมอะ ที่จะขาดอะไรง่ายขนาดนี้ฮะ ขาดแบบขาดยิบยิบย่อยๆเลยแหละ <coughs> เนี่ยพิงโกแล้ว น่าจะได้พิงโกหนึ่งใบแล้ว อันนี้ไม่น่าใช่ นี่น่าจะธรรมดา มันเขียวๆเลย <coughs> น่าจะธรรมดาคู่ จะมีปะปนนะครับ ตอนนี้มันไปถึงสิบห้าเดือนสิบเอ็ดแล้ว มียี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วมั้ง ไม่รู้มันไม่ได้ลองเลย มีใครลองหรือยังไอ้พวกล็อตใหม่ เผื่อมันจะมาปล่อยผีอีกเปล่า พยายามดูอยู่นะ แต่ว่าไม่มี ถ้าว่าถ้าเจอแล้วก็จะจะคอยส่องดูแล้วกัน ถ้ามันหันหน้านะ แต่ทีนี้มันแปะหันหลังหมดเลย เพราะมันรู้ว่ามันดูได้ อันนี้น่าจะธรรมดา ออกเขียวๆ เขียวๆน่าจะธรรมดา <coughs> พิงโกมันจะเห็นเป็นตารางดูป้ายชื่อ ดูอะไรอย่างนี้ โอ้ขาดนี่ธรรมดาเลย เห็นเห็นเลย เนซึโกะ นี่มาแกะแล้วขาดก็ช่างมันเถอะไม่ทำไม่เอาแล้ว ไม่ละเมียดแล้ว กระจุยขาดก็ขาด ไม่งั้นมัน เสียเวลามานั่งบรรจงแกะ ไปเพื่อ อยากขาดก็ขาดไปเลย งอเชียว ธรรมดาหลุดไป นี่น่าจะทอง หรือเปล่า ไม่ทองก็พิงโก เดานะ เห็นสีมันจะแปลกๆ เดี๋ยวก็รู้ โอ้โห ดู หรือว่าอาจจะเป็นธรรมดา แกะยากยากดู ให้ผมทำไงเนี่ย เล็บก็ไม่มี ดู ดูมัน แม่งเดินทะลึ่งมาขาดอย่างนี้นะแกะโคตรยากเลย โอ้โหเฮ้ย โอ้ตาย ตายแล้วว่า ฉีกเลยไหม เดี๋ยวการ์ดมันจะงอ ไม่ได้ละ <coughs> เนี่ยพี่ผมว่าน่าจะเป็นพวกพิงโกขาวๆ <coughs> นี่ขาดเลย ขาดคาที่เลยครับผม เนี่ยพวกน่าสงสัยไว้ก่อน แกะ โอ้ยช้าเนี่ยมันดู <laughs> แม่งแกะยาก โอ้ ยากบอกเลยว่ายากมาก ดูดูแล้วขาดกระจุยเลยดู จะแกะยังไงวะเนี่ย บ่นไปทำไมเนี่ย ขาดก็ขาดนะ อืม แกะทำมาแกะโคตรยากเลย อืมเดี๋ยวดูแล้วแล้วไอ้ก็เทปก็งอ เอาเอาเอาเข้าไป เอาเท่าที่ได้แล้วกันครับ เนี่ยขาดหมดดู โอ้โอ้โอ้ พี่จะดึงขนาดนี้ นี่พิงโก เฮ้ย แม่ง โอ้ย เอา อื้อหือดู โอ้โห มันงอพับ เหนื่อยอะ เรียกว่าเหนื่อย แกะก็เหนื่อยอะถึงว่าทีต้องตัดต่อตอนถ้ามันเยอะๆเนี่ยตัดไปแล้ว อันนี้มันไม่กี่ใบก็เลยเออเอามาแกะเลยแล้วกัน ได้ดูความยากลำบากในการขาดครับผม จะขาดก็ขาดไปเลย เอ้ย ฉีกไปเลยแล้วกัน พี่จะขนาดนี้แล้วก็ เอาเอาออกมาเลย นี่พิงโกเลย งอนิดๆ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทับได้ คันโรจิ มิซึริ ผมแกะไอ้พวกไม่ลุ้นก่อนแล้วกัน น่าจะได้เยอะอยู่ นั่น ทันจิโร่ นี่ขาดไปแล้วครึ่งใบ เนซึโกะ อันนี้ไม่ไม่ลุ้น <coughs> เอ้า ไม่ลุ้นดันได้ดากิเฉย แต่มันงอหน่อยนะ ดากิ น่าจะเยอะ อะไร ฮินัตสึ ฮินาสึรุ ทันจิโร่ อันนี้น่าจะเป็นไอ้หน้า พ่อของเรนโกคุเนี่ยมีหัวไฟไฟ โอ้โหซ้ำกิวทาโร่สองนี่ก็ ไม่ชัวร์นะครับ หรือว่าทองมันไม่ค่อยมีแล้ว มีแต่พิงโกหรือเปล่า นี่ไง มิตสึริ กระจุยจ้ะ อ้าว เนซึโกะ อ้าวโฟกัสไม่ได้อีก แล้วไปโฟกัสอะไรแล้วนะ โฟกัสนี่สิ เออ <laughs> งง ไปโฟกัสอะไร ขาแกะเสียเวลา เอามาอีกใบมิซึริ โอ้โห เห็นมีคนหาซื้อมิซึริอยู่นะ ผมมีเป็นฝูงแล้วเนี่ย แต่โกก็ไม่ออกออกแต่พิงโกดู ล็อตนี้เนซึโกะบานเลย แต่ชอบพิงโกนะ สวยดี โอ้โห ไอซาเนมิ มา มีเจ็ดห่อนะ เพราะว่าคือถ้าห่อหนึ่งมันได้อะมันจะได้สองใบเลย ไอห่อสิบบาทเนี่ย แต่ห่อห้าบาทผมยังไม่เจอนะ โอ้โห มิซึริเป็นฝูงเลย สี่ตัว สรุปได้มิซึริสี่เป็นพิงโกหมดเลย ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะ ก็คือมีสี่ห่อจากเจ็ดห่อ ที่ได้อันนี้การ์ดธรรมดาตามนั้นนะลองหาดูนะสิบ สิบเจ็ดทับสิบนี่ สิบเจ็ดเดือนสิบนี่ สิบเจ็ดเดือนสิบครับ ปีสองสาม